สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาที่ อมรินทร์นะคะ ก่อนเลยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพากินอมรินทร์นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนอยากกิน เราต้องเก็บก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนเข้ามาเยอะอยู่ อย่างนิ่มเลยค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ทักทายนะ เพราะว่า อมรินทร์เป็นสายพันธุ์ที่ลูกไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ อุ้ย แพงทุกคนแพง แล้วมันนิ่มมาก เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนนะ เก็บแล้วก็ โอ้โหทุกคน เก็บแล้วเราจะมานั่งกินนะ <laughs> ดึงทีแบบ อันนี้โยกเลย นะคะ เพราะเราต้องทำคลิปอะเนาะ รัฐก็จะ เก็บก่อนนะคะ นี่ให้ทุกคนดู นี่เราไปกันที่แบบ ถ้าอยากได้ลูกใหญ่ๆ เราต้องเข้ามาข้างในนะทุกคน นี่ นี่ หลายคนไม่รู้ ว่ามารีเป็น อุ้ยโอ้ยทุกคน รัฐจะอยู่ตรงนี้เลยถ้างั้นอะ ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยจะไม่มีใครมา โอเคนะคะ เดี๋ยวรัฐจะจับกล้อง รัฐจะกินของเขาให้หมดสวนไปเลยนะ โอเค นี่รัฐได้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะกลับกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาถึงสวนกันแล้วนะทุกคน อันนี้นะคะ เราก็จะอยู่ที่ อมรินทร์ อืม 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 เราต้อง อืม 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 อ่ะ ไปละ ทำให้ก่อน มันฉ่ำมากค่ะ เราต้องทำอย่างนี้นะ อืม นี่ แล้วต้องบอกก่อนว่า อมรินทร์นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เข้มข้นนะคะ กรอบนะคะ อืม อืม เขาบอกว่า อืม อืม อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อืม เก็บก่อน อืม รัดกินแค่อมรินทร์นะคะ สิบหก ลูกนะ ก็คุ้มแล้ว แต่รัดกินไปนี่ไม่รู้กี่ลูกกันนะ เดี๋ยวจะกินของเขาให้หมดสวนดีไหม อืม ต้องบอกก่อนว่า อืม อืมค่ะ อร่อยมากทุกคน อันนี้ขอเป็นคลิปอมรินทร์นะ อืม มันแบบ มันหวานมากอะ คือแบบ เนี่ย รัดอยู่แถบเนี้ย มันหวานมากค่ะทุกคน หวานมากๆนะคะ แล้วก็ อร่อยมากค่ะ มีคนอยู่ตรงหน้ารัดแล้ว เอาตรงนะ กินแบบสกปรกก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี <chuckles> อืม เราก็มา อืม อื้อฮือ ไม่อธิบายอะไรนะคะ กินอย่างเดียว ต้องบอกไว้ก่อน มันเข้มข้นมากๆ อืม รัดกินนี่น่าจะประมาณ สามสิบ กว่าลูกแล้ว อืม มันเยอะอะทุกคน แล้วก็ ที่สำคัญ เวลาเราเข้ามาค่ะ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงอะ ดูคนด้วยนะ มีความ โอ๊ย ดูมือแล้ว มันจะมีแบบ อืม ทุกคน ไม่ต้องสงสัย โอ๊ย <chuckles> มัวแต่ มัวแต่กินแล้วก็ อืม อืม นี่ค่ะ ส่วนเขา อืม อืม พาเดิน ทุกคน เนี่ย เขาอันนี้ไว้หรือเปล่า ไม่กั้น <chuckles> อืม ตรงนี้ น่าจะเป็นสายพันธุ์ อะไรหรอ ลูกแดงมากอะ มันชื่อสายพันธุ์อะไร ยังไม่ได้มองนะ แป๊บนึง นี่ ลูกแดงมาก อ่า น่าจะเป็นไอ้ อืม หอม คาวลีโน่ อืม เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพากินอ่ะ คาวลีโน่กัน อืม ไปเจอกันในคลิปนะคะ บ๊ายบาย อืม กินอย่างเดียวเลย อ่ะ ไปเจอกันในคลิป ไปเจอกันในวิดีโอนะคะ ฝาก อี พี สามนี้ด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่า อ่ะ แต่บอกเลยว่า ไอ สายพันธุ์เนี้ย อร่อยเป็น อ่า เขาเรียก อันนี้มันเป็นสาย ไอ อะไรนะ อมรินทร์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในไลฟ์สด อืม บ๊ายบายค่ะ ยังไม่หมดสวนนะ แถวนึงยังไม่หมดเลย